ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ดวงสามราศีเศรษฐินีปีใหม่ การเงินคึกคัก รับเงินล้านนับไม่ถ้วน จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งราศีธนู คนที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม การงาน ความสำเร็จเริ่มฉายแววให้ชาวราศีธนูได้ชื่นใจ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน โดยภาพรวมในช่วงเดือนนี้ ดวงการงานดีมาก ไม่ว่าจะทำงานแนวไหน ก็ปังเปี้ยงทั่วหน้าอย่างแน่นอน เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา และมีรายได้เข้ามารัวๆ จนบางทีคุณก็งง เพราะมีเงินเข้ามาเกินความคาดหมาย ส่วนด้านความรัก คนมีคู่แม้จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาบ้าง แต่ถ้าจิตใจมั่นคง ก็ไม่มีผลใดๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ 2. ราศีพิจิก คนที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม การงานในช่วงต้นเดือนชาวราศีพิจิกอาจจะเหนื่อยมาก เพราะงานเยอะ คนเยอะ หลายเรื่องเข้ามารุมเร้าตั้งแต่ต้นเดือน ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เพื่อเสริมดวงการงานให้เกิดความมั่งคั่ง และมีความราบรื่น นอกเหนือจากนี้ การเงิน ช่วงนี้เงินโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีรายได้เข้ามามากจากหลากหลายช่องทาง แถมจะสมหวังในเรื่องของการเงินดังใจหมาย โอกาสในการรับทรัพย์มีมาอย่างแน่นอน ด้านความรักนั้น คนมีคู่ เงื่อนไขในชีวิตทำให้คุณและคนรักมีเวลาน้อยลง แต่ก็ไม่อาจทำให้รักน้อยลงไปได้เลย 3. ราศีตุล คนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การงาน หากถามว่าราศีไหนดีที่สุด ตอบเลยว่า ชาวราศีตุลช่วงนี้ดวงดีแต้มบุญทำงาน การงานของคุณนั้นจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแบบเกินความคาดหมายไปหลายขั้น การเงินของคุณมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีใหม่ในวงการนี้ เพราะคุณจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากพอสมควร เงินทองจะไหลมาเทมา ส่วนด้านความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักจะรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีแววพบรักใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ